สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากในวงการธุรกิจ แล้วก็วงการบันเทิงด้วยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องความขัดแย้งทางธุรกิจของแบรนด์เครื่องสำอางที่มีดาราเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง มูลค่าธุรกิจนี้ว่ากันว่าสูงถึงหลักร้อยล้านบาทเลยทีเดียว แต่ตอนนี้กำลังมีประเด็นเรื่องการฮุบกิจการที่ร้อนแรงมากครับ
ใช่ค่ะ เรากำลังจะมาคุยกันถึงกรณีของแบรนด์ Fleen Beauty นะคะ ที่มีคุณออมสุชามานะยิ่งเป็นตัวหลัก แล้วก็มีอดีตหุ้นส่วนคือคุณพริมณัฐชา ชุณหะ เจ้าของแบรนด์ RAD Cosmetics แล้วก็คุณศสา อดีตผู้จัดการส่วนตัวของคุณออมเองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับผม เรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็จะอ้างอิงจากข้อมูลหลายๆ ส่วนนะครับ ทั้งข่าวรายงานเชิงสืบสวน บทสัมภาษณ์ต่างๆ รวมถึงแถลงการณ์ที่แต่ละฝ่ายออกมาเปิดเผย
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือพยายามจะไล่เรียงเหตุการณ์ดูนะคะทำความเข้าใจว่าแต่ละฝั่งเนี่ยเขามองเรื่องนี้ยังไง มีข้อโต้แย้งอะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้กันบ้างค่ะ
ครับ งั้นเราเริ่มที่จุดกำเนิดของแบรนด์กันเลยดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ จุดเริ่มต้นนี่ก็น่าสนใจนะคะ มาจากpain point ส่วนตัวของคุณออมสุชาเลย คือเธอมีปัญหาผิวแห้ง แพ้ง่าย โดยเฉพาะใต้ตา แล้วพอต้องแต่งหน้าทำงานบ่อยๆ มันก็ยิ่งเป็นปัญหา
ครับ การเอาประสบการณ์ตรงมาทำเป็นผลิตภัณฑ์นี้เป็นจุดขายที่ดีเลยนะ
ใช่ค่ะ เธอเลยอยากทำเครื่องสำอางที่แบบว่าเป็นวีแกนด้วย แล้วก็เน้นบำรุงผิวไปในตัว คอนเซปต์ Makeup Meets Skincare อะไรแบบนั้นค่ะ เจาะกลุ่มคนที่ผิวแพ้ง่าย หรือว่าคนท้องก็ใช้ได้
การใช้เรื่องราวส่วนตัวนี่มันสร้างความผูกพันกับลูกค้าได้ง่ายนะครับ แล้วพอวาง positioning ชัดเจนแบบนี้ แถมมีวิสัยทัศน์อยากจะปั้นเป็น T-Beauty ให้ดังไปต่างประเทศด้วยเนี่ย มันก็ดูมีอนาคตไกลเลย เดิมพันทางธุรกิจก็สูงตามเป็นด้วย
แล้วก็มีอีก2คนเข้ามาเติมเต็มทีมค่ะ คือคุณพริมณัฐชา ซึ่งเธอมีประสบการณ์ทำแบรนด์ RAD อยู่แล้ว ก็จะมาดูเรื่อง Operation การผลิต การหาโรงงาน หรือแม้แต่ช่วยเลือกชื่อแบรนด์
แต่เหมือนเคยได้ยินว่าตอนแรกคุณพริมก็ลังเลนิดหน่อยใช่ไหมครับ ที่จะกลับมาร่วมงานกับดาราอีก
มีข่าวแว่วๆมาแบบนั้นค่ะ แต่คนที่เข้ามาเป็นสะพานเชื่อมก็คือคุณศสา อดีตผู้จัดการคุณออมเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนไปชวนคุณพริมมา แล้วก็การันตีให้คุณพริมมั่นใจในตัวคุณออม
ครับ ก็ดูเป็นทีมที่ลงตัวนะ มีดาราเป็นหน้าตา มีคนเก่งเรื่องธุรกิจความงามคุมหลังบ้าน แล้วก็มีคนกลางคอยประสานงานเหมือนสูตรสำเร็จเลย
แต่พอมาดูเรื่องโครงสร้างผู้ถือหุ้นนี่สิคะ ที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาหรือเปล่า บริษัทอินโนฟีน่าจำกัดจดทะเบียนเมื่อพฤษภาคม 66 ทุน 2.5 ล้านบาท ตอนนั้นข้อมูลจากกองพัฒนาธุรกิจการค้าระบุว่าคุณพริมถือ 48% คุณออม 12%คุณศสา 4%แล้วก็มีครอบครัวคุณออมกับคุณแอมพิธานอีก 6%ค่ะ
ครับ แต่ก็มีข้อมูลอีกกระแสเหมือนกันที่อ้างว่าตอนคุยกันเริ่มแรกสุดเนี่ย ตกลงกันที่ 48% 48% 4%
ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขไหนนะคะ
โครงสร้างแบบนี้มันมีความเปราะบางสูงครับ เพราะมันทำให้คนถือหุ้น 4%อย่างคุณศสาเนี่ยกลายเป็นคนสำคัญ หรือที่เรียกว่า Kingmaker ไปเลย คือเสียงของคนคนเดียวสามารถตัดสินได้เลยว่าฝ่ายไหนจะเป็นเสียงข้างมาก มันเหมือนสมดุลที่พร้อมจะเสียได้ตลอดเวลา
แล้วก็มีข้อมูลด้วยนะคะว่า คุณศสาเคยขอ 10%แต่ไม่ได้ หรือฝั่งคุณพริมก็อ้างว่าช่วงแรก ๆ ใช้เครดิตส่วนตัวไปก่อน มันก็ดูมีร่องรอยความไม่ลงรอยเล็ก ๆ ตั้งแต่ต้นนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นจุดที่ต้องระวังมากในทางธุรกิจครับ
แต่ถึงโครงสร้างจะดูเสี่ยงนะคะ ธุรกิจกลับไปได้ดีมาก ปีแรกยอดขายเกิน 250,000 ชิ้นเลยนะคะ ผลประกอบการปี 66 ซึ่งเริ่มทำธุรกิจแค่เดือนพฤษภาคม รายได้รวมเกือบ 12 ล้านบาท กำไรสุทธิเนี่ยประมาณ 4.07 ล้านบาทเลยค่ะ
โอ้โห อัตรากำไร 34%นี่สูงมากนะครับสำหรับธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้น
ใช่ค่ะ สูงมากจริง ๆ
ตัวเลขนี้แหละครับที่สำคัญมาก ๆ เพราะมันจะไปขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างที่เกิดขึ้นในเวลาต่อมาอย่างชัดเจนเลย มันแสดงให้เห็นว่าณตอนนั้นบริษัทไม่ได้กำลังแย่ แต่กำลังเติบโตและกำไรดีมาก ซึ่งนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้การต่อสู้เพื่อควบคุมกิจการมันเข้มข้นขึ้น เพราะเดิมพันมันสูงจริง ๆ ครับ
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงค่ะ คือการซื้อขายหุ้น 4%ของคุณสา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงปลายเดือนมกราคม 2567 เรื่องราวตามคำให้การของฝั่งคุณสาและคุณพริมนะคะ เล่าว่าวันนั้นคุณออมเชิญคุณสาไปคุยที่บ้าน
ครับ และประเด็นหลักที่ฝั่งคุณสาและคุณพริมกล่าวหาก็คือ คุณออมให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง หรือที่เรียกว่า misrepresentation นั่นแหละครับ
กล่าวหาว่ายังไงบ้างคะ
หลักๆ คืออ้างว่า 1. บริษัทกำลังขาดทุนหนักมาก มีหนี้สินเยอะแยะที่ต้องจ่ายให้โรงงาน แล้วก็ 2. คุณพริมบริหารงานผิดพลาด ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ แถมยังเอาเงินบริษัทไปใช้ส่วนตัวด้วย
โห ฟังดูร้ายแรงนะคะ แต่มันขัดกับตัวเลขกำไร4ล้านที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี้เลยนี่คะ
ตรงครับ นั่นคือหัวใจของข้อกล่าวหาเรื่องฉ้อฉลเลย และยังมีข้อมูลจากฝั่งคุณพริมสสายอีกว่า ยอดขายเฉพาะเดือนมกราคม 67 เดือนเดียวนะครับ เกิน 10 ล้านบาทไปแล้ว
โอ้โห ยิ่งดูสวนทางกันไปใหญ่เลยค่ะ
ใช่ครับ มันเลยเกิดคำถามว่าข้อมูลที่ให้ไปตอนนั้น มันเป็นความจริงหรือการบิดเบือน เพื่อจูงใจให้คุณศสาตัดสินใจขายหุ้นออกมา
แล้วคุณศสาก็ตัดสินใจขายหุ้น 4%นั้นให้คุณออมไป ในราคา 2.5 ล้านบาท โดยที่เธอบอกว่าเธอเข้าใจว่ากำลังขายหุ้นของบริษัทที่ใกล้จะเจ๊งแล้ว
ครับ ซึ่งถ้าเป็นไปตามที่กล่าวหาจริง ๆ ก็คือการตัดสินใจภายใต้ข้อมูลที่อาจจะไม่ถูกต้อง
แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือมีการทำสัญญาห้ามเปิดเผยหรือ NDA ด้วยค่ะ ห้ามคุณศสาบอกเรื่องนี้กับคุณพริมเด็ดขาด ถ้าฝ่าฝืนมีค่าปรับถึง 500,000 บาท
การใช้ NDA ในบริบทแบบนี้ถูกมองได้หลายมุมนะครับ แต่มุมหนึ่งที่ฝั่งคุณพริมศสามองก็คือ มันเป็นเครื่องมือทางกลยุทธ์ เพื่อปิดปากคุณศสาไม่ให้เรื่องนี้ไปถึงหูคุณพริม
เพื่อให้การเปลี่ยนขั้วอำนาจมันเกิดขึ้นแบบเงียบๆเหรอคะ
ใช่ครับ ให้มันเกิดขึ้นเร็ว ก่อนที่คุณพริมจะทันรู้ตัว หรือมีโอกาสยื่นข้อเสนอซื้อหุ้นแข่ง หรือหาทางป้องกันอะไรได้ มันก็เป็นการเดินเกมที่ค่อนข้างแยบยลนะครับ ถ้ามองในเชิงกลยุทธ์
ผลที่ตามมาทันทีเลยก็คือ สัดส่วนหุ้นในฝั่งของคุณออม รวมกับของครอบครัวและคุณแอม ก็กลายเป็น 52%ค่ะ ได้เสียงข้างมากไปครองเรียบร้อย
จากเดิมที่อาจจะยังคานอำนาจกันอยู่ ธุรกรรมที่ดูเหมือนเล็กๆ แค่ 4%นี่แหละครับ ที่มันเปลี่ยนสมการอำนาจทั้งหมดในบริษัทไปเลย
และผลกระทบก็เห็นชัดเจนในการประชุมผู้ถือหุ้นครั้งถัดมาเลยค่ะ มีมติปลดคุณพริมออกจากตำแหน่งกรรมการ
ครับ แล้วก็มีการตัดสิทธิ์การเข้าถึงระบบต่างๆ ของบริษัทด้วยใช่ไหมครับ พวกระบบหลังบ้านหรือ back end ต่างๆ
ใช่ค่ะ ตัดสิทธิ์หมดเลย ไม่ได้รับเงินเดือน ไม่ได้รับปันผล ไม่ได้รับเชิญไปงานอีเวนต์ของแบรนด์ด้วย จนเป็นที่มาของโพสต์ที่คุณพริมเขียนทำนองว่า เข้าถึงโซเชียลมีเดียของแบรนด์ตัวเองยังไม่ได้เลย มันดูน่าเห็นใจมากเลยนะคะ
นี่คือภาพของการรวบอำนาจเบ็ดเสร็จ และผลักดันผู้ร่วมก่อตั้งอีกคน ออกไปจากวงจรธุรกิจอย่างชัดเจนครับ
พอมันมาถึงจุดนี้เรื่องก็เริ่มบานปลายออกไปนอกบริษัทแล้วค่ะ เริ่มจากประเด็นร้อนในที่ประชุมผู้ถือหุ้นอีกเรื่อง คือการอนุมัติงบ 9.5 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าตัวพรีเซนเตอร์ให้กับคุณออมเอง โดยใช้เสียงข้างมากใหม่เนี่ยแหละค่ะอนุมัติ
ประเด็นนี้ฝั่งคุณพริมมองว่ามันขัดกับสัญญาใจที่เคยคุยกันไว้แต่แรก ว่าช่วงแรก ๆ จะยังไม่มีใครรับค่าตัวนะ จะทุ่มเทเพื่อสร้างบริษัทให้โตก่อน
อ๋อ เหมือนกับว่าพอมีอำนาจแล้วก็เปลี่ยนข้อตกลงเดิม
ครับ ในมุมมองของฝั่งคุณพริมก็คือการใช้เสียงข้างมากที่เพิ่งได้มา เอื้อประโยชน์ให้กับตัวเอง ถึงแม้ว่าทางคุณแอมพิธาน ซึ่งเป็นหุ้นส่วนและคนรักของคุณออม จะออกมาบอกว่าเงินก้อนนี้จริง ๆ ยังไม่ได้จ่ายไปก็ตาม
แต่มันก็สะท้อนปัญหาเรื่องสัญญาใจจริง ๆ นะคะ พอมีเรื่องขัดแย้งกันขึ้นมา มันก็ไม่มีผลทางกฎหมายเลย
ถูกต้องครับ นี่เป็นบทเรียนสำคัญเลยว่า ข้อตกลงทางธุรกิจควรต้องทำให้เป็นลายลักษณ์อักษรให้ชัดเจนที่สุด
จากนั้นก็เข้าสู่สงครามกฎหมายเลยค่ะ ฟ้องร้องกันไปมาหลายคดีมาก สรุปคร่าวๆก็คือ ฝั่งคุณสาฟ้องคุณออม ข้อหาฉ้อฉลตอนซื้อหุ้น ฝั่งคุณพริมก็ฟ้องคุณออมเรื่องการจัดประชุมผู้ถือหุ้นอาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ ส่วนฝั่งคุณออมก็มีการฟ้องกลับเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ฟ้องคุณพริมว่าทำธุรกิจแข่งขัน ก็คือเรื่องแบรนด์ RAD ของคุณพริมเอง แล้วก็ฟ้องคุณสาเรื่องละเมิดสัญญาอาจจะเกี่ยวกับ NDA แล้วก็เรื่องสร้างความไม่สงบสุขในการถือหุ้น ประมาณนี้ค่ะ
ดูเหมือนการใช้กระบวนการทางกฎหมายเป็นเครื่องมือในการสร้างแรงกดดัน แล้วก็เพิ่มอำนาจต่อรองให้ตัวเองนะครับ ต่างฝ่ายต่างพยายามหาช่องทางโจมตีอีกฝ่าย
นอกจากสู้กันในศาลยุติธรรมแล้วนะคะ ยังมีสมรภูมิศาลเตี้ยออนไลน์ด้วย คือการต่อสู้กันผ่านสื่อผ่านโซเชียลมีเดีย ซึ่งฝั่งคุณพริมกับคุณสาเนี่ยเปิดเกมรุกก่อนเลยค่ะ
ครับ โดยการไปออกรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัย ซึ่งถือว่าเป็นเวทีที่ทรงอิทธิพลมาก ๆ ในการชี้นำความคิดเห็นของสังคม
ใช่ค่ะ การไปออกรายการครั้งนั้นทำให้พวกเธอได้เล่าเรื่องราวในมุมของตัวเองแบบละเอียดเลยนะคะ สร้างกระแสความเห็นใจได้เยอะมากในช่วงแรก
เป็นการเดินเกมที่ฉลาดครับ ในแง่ของการสร้างยรนสาธารณะ แล้วก็มีการโพสต์เอกสารคำฟ้องลงโซเชียลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นการตอกย้ำความจริงในมุมของตัวเอง ในขณะที่ฝั่งคุณออม ช่วงแรก ๆ จะค่อนข้างตั้งรับนะคะ มีโพสต์สตอรี่ IG สั้น ๆ ว่าไม่เคยโกงใคร แล้วก็มีแถลงการณ์ในนาม FleenBeauty ออกมาแบบกลางๆ บอกว่าบริษัทอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนโครงสร้างให้รอผลทางกฎหมาย
กลยุทธ์ต่างกันชัดเจนเลยนะครับ ฝ่ายหนึ่งเลือกใช้การเปิดเผยข้อมูลแบบละเอียด เน้นอารมณ์ความรู้สึกเพื่อสร้างความเห็นใจ อีกฝ่ายเลือกใช้ท่าทีเป็นทางการ อ้างกระบวนการทางกฎหมายเป็นหลัก
มีประเด็นหนึ่งที่ฝั่งคุณออมใช้ฟ้องกลับคือเรื่องธุรกิจคู่แข่ง ที่บอกว่าคุณพริมทำแบรนด์ RAD แข่งกับฟลีน อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ
ครับ ฝั่งคุณพริมก็โต้แย้งว่าคุณออมรู้อยู่แล้วเรื่องแบรนด์ RAD ตั้งแต่ก่อนจะเริ่มทำฟลีนด้วยซ้ำแล้วก็บอกว่า 2 แบรนด์นี้จุดขายสูตร หรือการตลาดมันก็ต่างกัน
แล้วจังหวะเวลาที่ฟ้องเรื่องนี้มันก็มาหลังจากที่เกิดข้อพิพาทเรื่องหุ้นแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเลยทำให้เกิดคำถามว่า นี่เป็นความกังวลเรื่องธุรกิจทับซ้อนที่มีอยู่เดิมจริง ๆ หรือเป็นแค่กลยุทธ์ทางกฎหมายที่เอามาใช้ตอบโต้กัน หลังจากเกิดความขัดแย้งขึ้นแล้วกันแน่ แม้ว่าตามหลักการแล้ว กรรมการบริษัทอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่า fiduciary duty หรือหน้าที่ที่ต้องรักษาผลประโยชน์สูงสุดของบริษัท ไม่ควรทำธุรกิจแข่ง แต่ในบริบทนี้การฟ้องร้องมันดูเหมือนจะมีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์แฝงอยู่มากกว่านะครับ
แล้วก็มีตัวละครอื่น ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อย่างคุณแอมพิธานที่เป็นทั้งหุ้นส่วนและคนรักของคุณออม ก็ออกมาให้ข้อมูลปกป้องคุณออม
ครับ การเข้ามาของคุณแอมก็ช่วยเสริมน้ำหนักให้ฝั่งคุณออม แต่ในสายตาสาธารณชนก็อาจจะมองผ่านเลนส์ของความสัมพันธ์ส่วนตัวได้
แล้วก็มีอีกเรื่องที่กลายเป็นดราม่าซ้อนดราม่าเลย คือกรณีของคุณคิมเบอร์รี่แอนโวเทมัสค่ะ
อ๋อ เรื่องที่คุณศสาไปอ้างในรายการโหนกระแสใช่ไหมครับ ว่า เคยเป็นผู้จัดการคุณคิมเบอร์รี่
ใช่ค่ะ น่าจะเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเอง แต่คุณคิมเบอร์รี่ออกมาปฏิเสธทันที แล้วก็ค่อนข้างแรงด้วย บอกว่าความสัมพันธ์จบไปเป็น 10 ปีแล้ว และเตือนว่าอย่านำชื่อไปใช้อีก
เรื่องนี้ส่งผลเสียต่อความน่าเชื่อถือของคุณศสาโดยตรงเลยครับ กลายเป็นจุดอ่อนที่อีกฝ่ายสามารถหยิบยกมาตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือในประเด็นอื่น ๆ ได้เลย มันแสดงให้เห็นว่าในการต่อสู้ที่ใช้โยรนเป็นอาวุธเนี่ย ทุกรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ มันสามารถถูกนำมาใช้บั่นทอนความน่าเชื่อถือของฝ่ายตรงข้ามได้หมดจริง
แน่นอนว่าผลกระทบที่เลี่ยงไม่ได้เลยก็คือ ความเสียหายต่อตัวแบรนด์ Fleen Beauty เอง จากเดิมที่ภาพลักษณ์คือแบรนด์ที่เกิดจากความจริงใจ อยากแก้ปัญหาให้ผู้บริโภค กลายเป็นแบรนด์ที่มีเรื่องราวเบื้องหลังดราม่าการหักหลัง การหลอกลวง
ครับ นี่คือสิ่งที่นักการตลาดเรียกว่าความไม่สอดคล้องกันหรือ cognitive dissonance เมื่อภาพลักษณ์ภายนอกที่แบรนด์พยายามสร้าง กับความจริง หรือข้อกล่าวหาเบื้องลึกที่ถูกเปิดโปงออกมา มันขัดแย้งกันรุนแรง โดยเฉพาะในธุรกิจความงามที่ความไว้วางใจมันสำคัญมาก
คนไม่ได้ซื้อแค่ผลิตภัณฑ์ แต่ซื้อเรื่องราวด้วย เพราะเรื่องราวมันไม่สวยงามแล้ว
คุณค่าของแบรนด์มันก็ถูกกัดกร่อนไปเยอะเลยครับ แม้แต่ในแถลงการณ์ของแบรนด์เองก็ยังยอมรับเลยว่า เรื่องนี้อาจจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นได้
มีผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยาทางธุรกิจท่านหนึ่ง เคยให้ข้อคิดไว้น่าสนใจมากค่ะว่า อย่าทำสัญญาด้วยใจ ฟังดูเหมือนง่าย ๆนะคะ แต่ในโลกธุรกิจนี้จริงแท้แน่นอนเลย
ถูกต้องที่สุดเลยครับ บทเรียนสำคัญจากเคสนี้มีหลายอย่างมาก อย่างแรกเลยคือ ความสำคัญของสิ่งที่เรียกว่าบรรษัทาภิบาล หรือ corporate governance ที่ดี
หมายถึงการวางกฎเกณฑ์กติกาให้ชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือการมีข้อตกลงผู้ถือหุ้นหรือ shareholder agreement ที่มันชัดเจนตั้งแต่แรกเลยว่า ถ้ามีความขัดแย้งเกิดขึ้น จะแก้ไขยังไง ใครมีอำนาจตัดสินใจเรื่องไหนบ้าง กลไกการประชุมเป็นยังไง เงื่อนไขการซื้อขายหุ้น หรือการออกจากหุ้นส่วนควรเป็นแบบไหน การไม่มีสิ่งเหล่านี้รองรับตั้งแต่ต้น คือความผิดพลาดใหญ่หลวงมากครับ
แล้วก็บทเรียนเรื่องโครงสร้างผู้ถือหุ้นที่ไม่สมดุล อย่างที่เราคุยกันตอนแรก โครงสร้างแบบ 48 48 4 หรืออะไรที่มันใกล้เคียงกันมาก ๆ ที่เสียงข้างน้อยสามารถพลิกเกมได้เนี่ย มันมีความเสี่ยงสูง ไม่มั่นคงเลยจริง
ครับ และสุดท้ายคือบทเรียนเรื่องชื่อเสียงของคนดัง ที่เป็นเหมือนดาบสองคม
ๆ ช่วยให้โตเร็ว แต่พอมีปัญหาก็
ก็พังเร็วเหมือนกันครับ ความขัดแย้งภายในที่อาจจะเป็นเรื่องปกติของบริษัททั่วไป พอมีดาราเข้ามาเกี่ยวข้อง มันถูกขยายผลกลายเป็นข่าวฉาวระดับประเทศได้ง่ายมาก เส้นแบ่งระหว่างชื่อเสียงส่วนตัว กับชื่อเสียงของแบรนด์มันแทบจะไม่มีเลย พอชื่อเสียงคนหนึ่งเสียหาย แบรนด์ก็เสียหายตามไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
สรุปแล้วนะคะ จากจุดเริ่มต้นที่ดูมีแววรุ่งโรจน์มาก มาถึงจุดแตกหักสำคัญคือการซื้อขายหุ้น 4% ที่มีข้อมูลที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจ แล้วก็กลายเป็นสงครามทั้งในศาลและนอกศาลอย่างที่เราเห็นกัน
ครับ บทเรียนสำคัญก็คือ ข้อตกลงที่เป็นลายลักษณ์อักษรนั้นสำคัญกว่าสัญญาใจเสมอ ความเสี่ยงของโครงสร้างการถือหุ้นบางรูปแบบที่อาจจะไม่สมดุล และผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชื่อเสียงแบรนด์ เมื่อปัญหาภายในรั่วไหลสู่สาธารณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีชื่อเสียงของคนดังเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ก็น่าคิดต่อนะคะว่านอกจากผลทางกฎหมายที่จะออกมาเป็นอย่างไรแล้วเนี่ย เรื่องนี้มันสะท้อนภาพอะไรเกี่ยวกับจุดตัดระหว่างชื่อเสียงของคนดัง ความทะเยอทะยานทางธุรกิจ และความสัมพันธ์ส่วนตัวในโลกธุรกิจยุคปัจจุบัน ที่ดูเหมือนจะแยกออกจากกันได้ยากเหลือเกิน
และคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือ ในท้ายที่สุดแล้ว ความจริงที่ศาลเป็นผู้ตัดสิน จะมีน้ำหนักมากพอที่จะสู้กับเรื่องเล่าที่ชนะใจผู้คนในศาลประชาชนได้หรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อมีเดิมพันเป็นธุรกิจมูลค่าหลายร้อยล้านบาทแบบนี้ครับ
ถ้าอยากติดตามข่าวไม่ตกเทรนด์มาใส่ใจไปด้วยกัน ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ